วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนลงชื่อรับผลโมจิและรหัส Blox Fruits อีก 4 รหัสเลยไม่ว่าจะเป็นโมจิตื่นผลเสือหรืออะไรก็ตามนะครับ และก็ยังมีผลอื่นๆด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมขอลงดันโมจิก่อนแล้วกันแป๊บนึงเดี๋ยวตายเดี๋ยวผมจะมาสอนแจกหลังจากที่ลงดันเสร็จแล้วกันนะเฮ้ยชิลจริง ๆ ชีวิต แต่รู้สึกว่าอากาศวันนี้มันหนาวมากเลยเว้ยเดี๋ยวผมจะสอนทุกคนลงชื่อนะทุกคนเดี๋ยวผมจะสอนทุกคนลงชื่อโอเคปะจะสอนทุกคนลงชื่อวิธีได้ผลกับรหัสนะครับ เดี๋ยวมีรหัส ผลเสือมาแจกเดี๋ยวจะสอนลงชื่อ แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวขอลงดันแป๊บหนึ่งเคลียร์ดันโมจิเสร็จก่อนเดี๋ยวเราจะสอนลงชื่อ ชิวๆตื่นมาก็หนาวนอนต่อดีกว่าเฮ้ยแต่ถ้าพรุ่งนี้อากาศหนาวเกินไม่แจกนะเลิกนะเลิก <laughs> เฮ้ยอากาศหนาวเกินไปตื่นไม่ไหวนอนต่อดีกว่า <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอใช่อย่างนี้ก็ได้แหละโคตรเฟี้ยว <sighs> ทำไมง่วงนอนจัง โอเคไปผ่านแล้วทุกคนเดี๋ยวรีบไปเคลียร์บอสแล้วเดี๋ยวผมจะสอนวิธีลงชื่อนะคุณผู้ชมนะจะสอนวิธีลงชื่อรับผลกับรับรหัสตึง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 เดี๋ยวจัดการบอสก่อนเดี๋ยวล่อบอสให้จริงๆเราจะต้องตีมอนดิแล้วให้คนอื่นมาตีบอสเราอุตส่าห์มี damage กระจายแต่เรามาตีบอสตัวเดียวเนี่ยนะคุ้มจริงๆนี่ยิ่งอยู่เยอะยิ่งแรงน้องยิ่งอยู่เยอะยิ่งแรงดีดีดีเอามันมารวมกันเยอะๆน้องพี่ชอบให้มันรวมกันเยอะๆยิ่งเยอะยิ่งแรง <laughs> 2 damage 3 damage 4 damage โคตรโกง <laughs> ยังไม่ nerf ยังไม่ nerf เกมยังไม่ nerf เผาไส้บอกยังโกงอยู่ยังโกงอยู่ อย่าโกงอย่าโกงปับปับโอเคเสร็จแล้วทุกคน8นาทีครับ8นาทีพอเสร็จแล้วโมจิตื่นทุก skill มาเดี๋ยวขอเวกก่อนเดี๋ยวผมจะสอนวิธีรับปึ๊บปึ๊บเอาเองโมจิตื่นทุก skill เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะนี่ครับผม ครบทุก skill ละโอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีรับนะคนดูนะเดี๋ยวคอยดูวิธีกดผิดว่าจะไปสุ่มผลช่างมันไม่ทันละมาวิธีรับครับทุกคนก็เข้าไปหน้าเพจก่อนลิงก์เพจเนี่ยก็อยู่หน้าโปรไฟล์ TikTok อะครับผมเข้ามาหน้าเพจปั๊บแล้วก็เข้ามาตรงโพสต์นี่ก็จะเห็นโพสต์ล่าสุดเลยที่เขียนว่าหลุมโคตรเกรียนบอกเลยว่าไม่มีใครรู้หรอกจากนั้นก็เข้ามาปุ๊บแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นี่คอมเมนต์ว่าชื่อในเกมว่า AVOTOU นี่พี่ก็คอมเมนต์ชื่อในเกมตัวเองคอมเมนต์แค่ชื่อในเกมนะไม่ต้องคอมเมนต์อย่างอื่นนะใครคอมเมนต์อย่างอื่นก็คืออดนะครับคอมเมนต์ชื่อในเกมหรือไม่ก็ชื่อเฟซตัวเองก็พอครับแล้วใครคอมเมนต์ชื่อในเกมคือได้แต่ถ้าใครไม่คอมเมนต์ชื่อในเกมหรือเขียนอย่างอื่นด้วยคำอื่นด้วยคือจบอดแค่นั้นใครเขียนแบบเปียบขอผลมึงอดแค่นั้นโอเคนะครับแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยลืมบอกกดไลค์ด้วยเนี่ยกดตรงนี้ตึ๊บกดไลค์ด้วยเนี่ยกดไลค์เนี่ยกดใจเนี่ย จะได้รู้นะว่ามีคนมากี่คนโอเคก็นั่นแหละวิธีรับทีนี้ก็รอวันอาทิตย์เลยครับรอวันอาทิตย์ก็เข้ามาในไลฟ์ครับพอมาในไลฟ์เสร็จปั๊บ ก็รอดูครับว่าพี่จะไลฟ์ตอนไหนแต่พี่ไม่บอกหรอกบอกแค่ว่าวันอาทิตย์แหละ